สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรเด่นบนตัวเดียวมา หนึ่งร้อยสิบ หน่วย หรือเรียกอีกชื่อว่าสูตรวิ่งบนนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้ว ซึ่งสูตรเด่นบนตัวเดียวนี้มีสถิติถูกทั้งหมด ยี่สิบสาม งวด คือถูกตั้งแต่งวด หนึ่ง ตุลาคมปี ห้าแปด ไปจนถึงงวดปี ห้าเก้า ทั้งปี โดยมีทั้งหมด เจ็ด สูตร โดยผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ปิยพันธ์ วีสะเพนผู้ซึ่งเป็นเจ้าของสูตรเด่นบนตัวเดียวนี้ได้อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ก็คืองวดวันที่ หนึ่ง กันยายนปี ห้าเก้า นะครับ ก็คืองวดที่ ยี่สิบสาม นะครับ ทั้งเจ็ดสูตรจะได้เลข เก้า เลข ห้า เลข สี่ เลข แปด เลข ศูนย์ เลข สาม นะครับ จะได้ทั้งหมด หก เลขนะครับ เข้านะครับ เข้า สี่ กับเข้า แปด นะครับ เข้าเด่นแค่สองตัวนะครับ ในงวดปัจจุบันนะครับ คืองวดที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะได้เลขเด่นดังต่อไปนี้นะครับ นี่ครับ เลขสาม เลขแปด เลขหก เลขเก้า เลขแปด เลขห้า เลขเก้า นะครับ จากทั้งเจ็ดสูตรนี้มักจะเข้าเลขคู่โต๊ดนะครับ โดยผมจะทำเลขชุดคู่โต๊ดไว้ให้นะครับ ในท้ายคลิปนะครับผม และต่อมาเมื่อผมได้นำสูตรนี้ไปคิดในรูปแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะพบว่าในสามช่องแรกนี้นะครับ นี่นะครับ สามช่องแรกนี้นะครับ อย่างน้อยต้องมีเลขมาหนึ่งตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ จากสถิตินะครับ ช่องหน้าสุดนะครับ ช่องแรกเลยนะครับ จะมาตลอดนะครับ จะเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับผม ตัวรองคือช่องสองและสามนะครับ นะครับ ไล่ลงมานะครับ นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ เลขที่ออกคือหกแปดสี่นะครับ นี่ครับ เข้าตัวเด่นสุดนะครับ เข้าตัวหน้าสุดนะครับ คือเลขสี่นะครับ ส่วนตัวรองไม่เข้านะครับ ในงวดปัจจุบันนะครับ คืองวดวันที่ สิบหก กันยายนปี ห้าเก้า นะครับ หรืองวดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จากสถิตินะครับ เนี่ยครับ ตัวเด่นสุดคือแปดนะครับ ตัวรองลงมาคือเก้ากับสามนะครับ ในเลขสามตัวนี้นะครับ อย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม และก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด ซับสไครบ์ แล้วกดไลค์กดแชร์ หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook ได้ตามที่อยู่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรวิ่งบนเจ็ดสูตรนี้นะครับ จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ